สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้เรามาทำอะไรกันคะ
เอ่อถ้าเป็นภาษาใต้เขาเรียกว่ามาแก้บนหรือว่าแก้เหมรย
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าตอนที่หนังก่อนจะเข้าฉายหนังที่น้องมังกรแสดงเป็นพระเอกเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
ชื่อเรื่องเหมรยนะครับวันนั้นผมมาตรงนี้แหละแล้วก็ดูบั้งไฟพญานาค
ค่ะ
แล้วพอบั้งไฟพญานาคขึ้นก็เลยอธิษฐานจิตเขาเรียกภาษาใต้บ้านผมเขาเรียกว่าเหมยคอ
เหมยคลอ
อ่า
คันแมนบ้านแม่ม่อนม่อนที่ลานก็จะบอกว่า คือพูดอธิษฐานในใจแบบ
ใช่
ค่ะ
ขอ ขอพร
พูดดังแหละพูดดังแต่เขาเรียกเหมยคอ
เออเออคือไม่ได้ไปจุดธูปจุดเทียนแต่พูด
ไม่อ่าพูดเอาเฉยๆ
พูดที่ปาก
บอกว่าสาธุขอให้ภาพยนตร์เรื่องเหมยเข้าฉาย
ค่ะ
แล้วทำรายได้เกินห้าสิบล้าน
ค่ะ
แล้วก็จะยก
ทะลุ
จะยกจอหนังจอใหญ่มาฉายวันนี้ให้พ่อปู่อะไรอย่างนี้
ค่ะ ให้พ่อปู่เบิง
ค่ะ
ครับผม
ก็ถือว่าเป็นการมาตัดเหมย
มาตัดเหมยใช่ครับ
วันนี้นะคะเราจะไปดูนะคะ ไปเบิงหนังเนาะแม่ใหญ่เนาะ
ครับ
ค่ะแม่นจ้ะลูกหลาน
นะคะเบิงนะคะ ความสยองขวัญชวนขนลุกนะคะด้วยผู้กำกับเอกชัยศรี
ค่ะ ค่ะ
จริงๆหนังตอนนี้ก็ดูได้ใน
วิชัยใช่เลย
Netflix
ใช่ไหม
คือหนังมันออกจากโรงไป
ค่ะ ค่ะ
หลายเดือนแล้ว
ค่ะ
ฉายตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้ามกรา
แต่
ใช่
นะครับ
วันนี้เนี่ยมามาตัดเหมย
ใช่
ค่ะ
มาตัดเหมย
แต่ว่าไม่ใช่จอเล็กๆนี่
ค่ะ
จอเท่ากับตึกสี่ชั้นท่านผู้ชมครับ ระบบเสียงแบบดีที่สุด
ค่ะ
หนึ่งก็คือเราได้ทำพิธีกรรมในการตัดเหมย
ค่ะ
สองก็อยากจะให้ลูกอ่าให้ชาวบ้านที่ปากคาดใช่ไหม
ค่ะ
ให้ชาวบ้านที่เนี่ยได้เห็นผลงานของลูกหลานของเขา
ค่ะ
ว่านี่คือลูกในบ้านหลานในถิ่นของเขาได้เล่นหนังเรื่องนี้เป็นพระเอก
ค่ะ ค่ะว่าวันนี้นะคะเรามานะคะ ถ้าเป็นภาษาอีสานบ้านแม่ม่อนบ้านมนทิราก็จะเอิ้นว่าแก้บนนะคะทางภาคใต้เพิ่นว่าแก้บนคือกันแต่ว่าเป็นพิธีตัดเหมย
ใช่ครับ
นะคะ เป็นแบบความเสื่อนะคะ วันนี้เราก็นะคะ สาธุขอให้นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอธิบายท่านผู้ชมนิดหนึ่ง
ค่ะ
เหมรยมีด้วยกันอีกกี่อย่างขอโทษบางคนอ่านว่าเหมรุย
<laughs>
เนื่องจากว่ามันมีตัวพินทุอยู่ใต้ตัวรอเรือ
ค่ะ
ภาษาไทยภาษาบาลีถ้าตัวไหนมีพินทุอยู่ข้างใต้ให้ออกเสียงตัวนั้นเป็นตัวควบกล้ำอ่าอันนี้เป็นความรู้
ค่ะ
บางคนก็บ่นว่าอุ้ยหนังอ่านชื่อไม่รู้เรื่อง
ชื่อยาก
มีโทรศัพท์อยู่ในมือก็ search หาเลยครับความรู้ไม่ได้เป็นเรื่องยากเลยถ้าเราอยากจะรู้
ค่ะ
เหมรยอย่าอ่านว่าเหมรุยนะครับเหมรยเหมรยมีทั้งหมดด้วยกันหลายแบบ
ค่ะ
เหมยแรกเขาเรียกว่าเป็นเหมยปาก
ค่ะ
เหมยปากคือการไปพูดด้วยปากบนเอา
ค่ะ
เหมยคอคือนึกเอาในใจ
ค่ะ
เหมยหลังเหมยหลังคือคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ไปบน
ค่ะ
แล้วพ่อแม่ตายลูกต้องมาแก้เขาเรียกว่าเหมยหลังหลังอย่างนี้ก็มีเหมยห่อเหมยห่อนี่ถ้าเป็นการซื้อขายที่ดินคือเป็นการโอนโฉนดอ่ะคือมันจะมีเล็บผมเล็บมือวันเดือนปีเกิดหมากพลูธูปเทียนใส่ห่อผ้าขาว
คันบ้านเฮาเอิ้นว่า เขาจะมีตัดเล็บนะยายเอาผ้าเอาหยังใส่
ใช่ครับ อันนั้นเขาเรียกว่าเหมยห่อแล้วจะมีอีกหนึ่งเหมยซึ่งอันนี้แก้ไม่ได้เขาเรียกว่าเหมยแช่งอันนี้จะอันตรายเหมยแช่งคือเราเกิดไปทำอะไรให้กับใครดิแบบเขาไม่พอใจอ่ะแล้วคนนั้นเขาไม่สามารถมาโต้ตอบกลับด้วยด้านกฎหมายหรือในด้านในด้านอะไรก็ตามแต่เขาก็ไปหาไสยศาสตร์นี่แหละแล้วก็ไปหามโนราเขาเรียกว่าบนเหมยแช่งนี่ครับ
ยายบ่ได้เด้เขาแหล่บ่ได้เด้เจ้าสิไปเดินเหมยแซงบ่ได้เด้
โดย แต่ว่าอยู่บ้านข่อยนี่คือคือคือว่าเพิ่นว่าเอิ้นว่าแกบะเนาะแก้
เขาเอิ้นว่าจั่งใดเซาแหละ
เอิ้นบา
บะ คือวันนี้คือ้มาแก้บะเนาะ
โอ
มื้อนี้มา
บาบาไว้
คือเฮาไปบ้าไปบ่นเอาไว้ก็คือได้ตามคาดหมายแล้วเฮาก็มาบะมาแก้
ค่ะ ภาษาอีสานลาวเรา
แก้บาเออแก้บา
บะโดยเจ้า ทั้งประเทศลาวก็คือเอิ้นแก้
ค่ะ
แก้
บะเนาะเจ้า
ภาษาลาวเจ้า
โดย
ภาษาลาวทีนี้ก็อยากจะฝากท่านผู้ชมว่าหลังจากเหมยภาคหนึ่งจบไปแล้ว
ค่ะ
แล้วเดือนนี้ปลายเดือนนี้ก็จะเริ่มถ่ายทำเหมยภาคที่สอง
ค่ะ
โดยน้องมังกรเป็นคนเดินเรื่องว่าจะเป็นอะไรจะไปพบกับแบบไหนจะไปผจญอะไรกันอีกเนี่ยเดี๋ยวเข้าไปดูกันในภาพยนตร์
นะคะสำหรับหนังเรื่องนี้นะคะมีอะไรมีเหตุการณ์อะไรแบบไม่คาดฝันหรือว่ามีอะไรแปลกมีอะไรยังไงไหมคะในกอง
ครับ ส่วนมากเนี่ย ตัวพี่เองอะ
ค่ะ
โทรศัพท์พังไปเครื่องหนึ่ง
ไม่ใช่มันเก่าเหรอคะ
ไม่ใช่ถอยรถชน
อ๋ออ๋อเหรอ
ไม่จริงๆถอยรถชนจริงๆเบลอ
โอ้
เบลอแล้วแต่ว่าเจนนี่พวกนั้นก็โดนนะ แต่มังกรอ่ะไม่โดน
อืม เป็นอย่างมังกร
อืมบ่ฮู้คือกันครับผม
เอาจะว่าเล่าได้ตัวเต็ม โอ้ยเนาะ
อยากฟังเสียงพระเอกหน่อยสิเอาหน่อยๆสวัสดีพี่น้องทักทายหน่อยลูก
เอา
สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนเด้อครับเด้อ
โอ้ลูกลูกคนบึงกาฬปากค่ะ
เอา มันว่าเล่าได้บ่ว่าเล่าได้อยู่ตี
ได้
เว้าเว้าลาวได้นิดหน่อยครับผม
ได้นิดหน่อยครับว่าภาษาอังกฤษได้บ่บ่ได้เลย <laughs> เออจังนั้นเนาะพี่น้อง
ถือว่า
เดี๋ยวก็ไปชมบรรยากาศการฉายหนังกันนะครับไปชมบรรยากาศเพราะว่านันทวันภาพยนตร์
ค่ะเดี๋ยวไป อ่ะ
มาจากไหนพี่เอก
มาจากจังหวัดสุรินทร์
โอ
ค่ะ
ผ้มนะเอาตรงๆ
ค่ะ
ไม่รู้เลยความความรู้เป็นศูนย์เลยเกี่ยวกับภาพยนตร์เนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
เกี่ยวกับหน่วยฉายภาพยนตร์
ค่ะ
search หาในอินเทอร์เน็ตอย่างเดียว
ค่ะ
แล้วก็หลายดูไปหลายๆเจ้า
ค่ะ
มาประทับใจกับนันทวันเพราะเขามีจอที่ผ่าโลก
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งจริงๆจอใหญ่ขนาดนี้มันต้องใช้เลนส์ที่ใหญ่มาก
ค่ะ
ค่ะ
ในการที่จะทำให้หนังมันชัด ไฟล์หนังอ่ะมันเหมือนกันหมดแหละแต่พอเครื่องฉายเนี่ยมันสำสำคัญมากเลยแล้วปรากฏว่าได้แล้วเราไปดูรีวิวระบบเสียงเขาดีมาก
ค่ะ ค่ะ
ตอนแรกแม่มังกรก็คิดว่า พี่เอก คงจะมาฉาย
เหมือนหนังขายยา
ฉายหนังเล็กๆอ่ะ
เอ
ค่ะ
เอาหนังเล็กๆมาฉายบอกป๊าด
า
กูโมเมนธรรมดาเด้บัดนี้ เออคนใต้แต่ว่าเฮ็ดอีหยังกะโอ้ยเอาบักใหญ่นะเนี่ยบัดนี้
ค่ะ
อลังการ
อ่าพอเราทำใหญ่แม่มนก็เลยจัดใหญ่เหมือนกัน
ค่ะ
อืม
นี่พิธีบวงสรวง
ถวาย
พิธีบวงสรวงนะคะ
อย่างน้อยที่สุดเราพูดอะไรไว้เรารับผิดชอบ
ค่ะ
ค่ะ
นี่เป็นสิ่งสำคัญที่สุด
สาธุ
เป็นการบนบานศาลกล่าวนะคะ
ค่ะ
แก้นะคะ
ค่ะ
ตัดคำหมั่นสัญญาของเฮา
ค่ะ
นะคะ
บน
จริงๆเรื่องนี้นะครับท่านผู้ชมครับไม่ใช่แค่เรื่องของการแก้บน
ค่ะ
ค่ะ
แต่ผมกำลังจะฝากบอกไปถึงทุกคนว่าคนเรามันจะศักดิ์สิทธิ์ได้มันจะคำพูดมันจะมั่นคงได้
ค่ะ
ต่อเมื่อคุณเป็นคนที่รักษาสัจจะ
ค่ะ
ค่ะ
พูดอะไรไว้แล้วก็ต้องทำพูดอะไรแล้วว่าก็ต้องแก้เช่นสัญญาอะไรไว้กับประชาชนก็ต้องทำเท่านั้นแหละ
ค่ะ โอ้โอ้ประชาชนด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
ต้องประชาชนด้วยนะ
ค่ะ
แมนบอก
เริ่มไม่ถ่ายเลยพอกูพูดอย่างนี้เริ่มไม่ถ่ายเลย อย่านี้ยังล่ะ
ค่ะหนังเรื่องเหมยนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
นะครับมีพระเอกน้องซีศิวัตรแล้วก็คุณเจนนี่แล้วก็พระเอกหนุ่มน้อยรูปหล่อของเราน้องมังกรฟราบิโช
ลูกหลานของพี่น้องชาวปากคาดนะปากคาดนะครับ
แมนค่ะ อ่ะเดี๋ยวเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเราจะไปนะอันนี้เขาไม่ใช่นะคะเป็นหนังธรรมดานะคะ
ดูภาพ
ค่ะ
ก่อนที่เขาจะฉายเขาก็จะสร้างความเร้าใจ
โอ
เขาบอกเปิด้ผับก่อน
เปิดผับก่อนค่ะ
อ่ะเดี๋ยวไปชมบรรยากาศการฉายภาพยนตร์วันนี้มีภาพยนตร์ที่ผมกำกับสามเรื่อง
ค่ะ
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 มีเรื่องเหมรย
ค่ะ
ที่น้องมังกรเล่น
ค่ะ
แล้วก็มีอีหล่าเอ๋ย
โอ้
เป็นหนังอีสานที่คนใต้กำกับ อ่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าภาพยนตร์อีสานที่พูดอีสานทั้งเรื่องแต่กำกับโดยคนใต้
ค่ะ
และก็มีภาพยนตร์ตำนานรักโลงคู่ของสาวประเภทสองที่ฆ่าตัวตายพร้อมกันที่
ผาแดงนางไอหรือเปล่าคะ
บ่แม่นอันนี้ก็ได้
บอเมนครับ โอ้ยเจ้ากระยุนี่เนาะบ่เคยไปกรุงเทพ ชื่อว่าตำนานรัก
แสดงนักไงแล้ววะ
โลงคู่
โอ
สีดา
้
เอออันนั้นมันอยู่
สีดา
สีดาตำนานรักโลงคู่
สกลนครได้ย่ายเออเดี๋ยวเราไปดูนะคะไปดูเบิ้งกันเต็ม
นะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับ
ไปดูจนขอบคุณค่ะ
ไป
กราบงามงามตรงกลางรับใจพี่น้องชาวอำเภอปากคาดจังหวัดบึงกาฬหรือจังหวัดใกล้เคียงพี่น้องทางสปปลาวนำเมื่อนี้เป็นโอกาสดีทางลูกสาวหลามนธิราชไทยบ้านทีวีของเฮาได้มีโอกาสนะครับพี่น้องเอาหนังเรื่องเหมยบนบาปสาบแช่งพี่น้องขาตรงที่บริเวณว่างๆเนี่ยขยับเข้ามาได้เลยปูสาดปูเสือมานั่งได้เลยนะครับ นะคะเพราะว่าวันนี้พี่น้องมากันเยอะร้านค้าก็มากันแยะอยากเห็นพี่เอกชัยศรีวิชัยนะคะเจ้าพ่อทางปักใต้ของเฮาผู้ที่มีความเป็นลูกทุ่งแล้วก็ผู้กำกับหนังนะคะปาดจักล้านก็อาย
แปดสิบเก้าครับ
แปดสิบเก้าล้านหนังเรื่องเหมยนะคะพี่น้องเอาละวันนี้มีพระเอกจากเรื่องสีดา
มีพระเอกจากเรื่องสีดามีพระเอกจากเรื่องอีหลาเอ๋ยอ้าว นี่นะลูกหลาน
สองเทพบุตรสุดที่รัก เป็นพระเอกลิเกด้วย
คนนี้ รับบทเป็นตัวนางสีดานะครับเดี๋ยวท่านจะได้ชมกันส่วนภาพยนตร์เรื่องอีหลาเอ๋ยรับบทเป็นพระเอกชื่อ
คุณบิ๊ก
คุณบิ๊กเดี๋ยวค่อยดูในภาพยนตร์แล้วกันส่วนคนนี้
ผมรับบทภาพภาพยนตร์อันนี้ชื่อบิ๊กผมชื่อซีครับบิ๊กซี
อ้าว เฮ้ยชื่อบิ๊กซีกูเคยไปซื้อของถุย แหมจริงเอาจริงลูกชื่ออะไรในหนัง
อ่าในหนังเรื่องสีดาชื่อว่าชีพครับเป็นคนขับรถแท็กซี่นะครับผม
อ๋อ
อ่ะ ต้องบอกก่อนว่าตำนานเรื่องนี้นะครับเป็นตำนานเรื่องจริงที่เกิดขึ้นจริงที่วัดหัวลำโพงนะครับไป search ดูได้นะครับ
ค่ะ
ตาม YouTube ทั้งหลายนะครับ
ยูยู
YouTube ทั้งหลายนะครับผม
แหมชอบรูจัง
แหมใครไม่ชอบมั่งล่ะ
เอา ร้องลิเกดูสิลูก
ลองลองลิเกเหรอครับ
ค่ะนิดนิดนิดหนึ่งลูก
สวัสดีครับ พอพอทุบทุกคอหน่อยทุบคอ ทุบให้ให้ให้มันมีลูกคอพอผมสวัสดีครับ อพี่น้อง มาฟัง
โอ้โหเสียงดี
ผมร้อง กันสักหน่อยถึงเสียงน่าจะมา ขอโทษครับ โอเค
ปรบมือสวดให้พระเอกของเราหน่อยค่ะ อ่ะน้องมังกรของเราลูกเชิญ
ฮัลโหลครับ
ฝากตัวลูก
ฝากตัวนะครับผมก็เป็นเรื่องแรกนะครับผมรับบทถึงถึงสองตัวนะครับ เรื่องเหมยนะครับ ออกเสียงดีๆนะครับ ว่าเหมยนะครับ
ค่ะปรบมือให้น้องมังกรหน่อยค่ะ รักจังเลย
ในเรื่องเหมรยน้องมังกรแสดงเป็นสองตัวละคร ชาติที่แล้วเป็นอีกคนหนึ่งและชาติปัจจุบันเป็นอีกคนหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะได้ชมกันอ่ะเดี๋ยวเราไปรับประทานอาหารกันแล้วส่วนตรงนี้ เป็นหน้าที่ของนันทวันเจ้านี้รับประกันความผิดพลาดหวังเรื่องความมัน เอ้ย น้องเสิร์นสลาลาพี่น้อง
ปรบมือให้นันทวันหน่อยค่ะ ขอบคุณพี่เอกด้วยสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ มันเลยมันเลยเดี๋ยวผมขออนุญาตทานข้าวก่อน
การแต่งตัวใบหน้าตาสีผิว